ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เสี่ยวลี่จือมองเฉินเซี่ยงเจ้าคิดว่าปีศาจพวกนั้นฆ่าได้ง่ายๆเหรอ แค่ฆ่าได้สักตัวก็ดีแล้วยังจะคิดฆ่าพวกมันเป็นฝูงอีก เจ้าออกจะแข็งแกร่งไม่ใช่เหรอ เจ้าเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ถ้าปีศาจพวกนั้นอยู่ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าก็ฆ่าพวกมันด้วยทักษะสังหารปีศาจได้ง่ายๆเฉินเซี่ยงกล่าวเสริมพวกเราเป็นคู่หูกัน ฉะนั้นเจ้าต้องแบ่งแก่นปีศาจให้ข้าด้วย นางพูดไม่ออกในสายตาของนางเฉินเซี่ยงเหมือนขอทาน เจ้าคิดว่ามันจะง่ายเหมือนที่ตาเฒ่าวิหารสยบปีศาจพูดเหรอ ถ้าเกิดมันง่ายแบบนั้นจริงป่านนี้พวกมันคงเอาแก่นปีศาจไปหมดแล้ว ปีศาจพวกนี้แข็งแกร่งเจ้าคิดว่าจะได้เป็นผู้นำวิหารง่ายๆหรือไง นางรู้สึกว่าเฉินเซี่ยงคิดง่ายเกินไป นางคิดว่าหากมุ่งยังศูนย์กลางของป่าจะได้พบปีศาจที่นั่น นางอยากจบการทดสอบเร็วๆและหนีห่างจากที่นี่ ไม่นานนักราตรีก็มาเยือนหลงเสวียอีกล่าวด้านหน้านั่นมีคนกำลังเดินมาหาเจ้ามันน่าจะเป็นปีศาจที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ เฉินเซี่ยงรีบคว้ามือเสี่ยวลี่จือเอาไว้และพยายามจะพานางหนีแต่นางกลับสะบัดมือมีอะไร ข้างหน้ามีปีศาจ เฉินเซี่ยงกล่าว ก่อนหน้านี้ที่เฉินเซี่ยงสัมผัสพบนางยังไม่เชื่อแต่ตอนนี้นางเชื่อสนิทใจแม้เฉินเซี่ยงจะชวนนางทะเลาะอยู่บ่อยๆแต่ไม่เคยคิดร้ายกับนาง เจ้าไปหลบตรงนั้นข้าจัดการเองนางกล่าวเพราะกลัวว่าเฉินเซี่ยงจะขัดแข้งขัดขานาง เจ้าเองก็ระวังด้วยข้าไปละ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวจากนั้นก็ไปซ่อนตัวหลังต้นไม้ที่อยู่ห่างออกไป นางยังยืนอยู่ที่เดิม เพราะเฉินเซี่ยงบอกนางว่าปีศาจกำลังเดินตรงมา ไม่นานนักนางก็เห็นปีศาจที่มีใบหน้าดำผิวเทาหูเรียวแหลมสีม่วงแดงดวงตาเล็กเรียวและแดงฉานผมน้ำตาลยาวประบ่า มันก้มตัวเดินเหมือนสัตว์สี่ขาเมื่อมันเห็นนางดวงตาของมันเบิกกว้างปราณสีดำแผ่ออกจากดวงตา มันอ้าปากหอนเหมือนสุนัขก่อนวิ่งตรงดิ่งเข้าใส่นางอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า เฉินเซี่ยงที่เฝ้าดูอยู่ไกลๆรู้สึกเป็นห่วงนางหากเป็นเขาเขาคงต้องใช้พลังทั้งหมดเพื่อต่อกรกับมัน แต่นางเตรียมพร้อมอยู่แล้วปราณศักดิ์สังหารปีศาจปะตุก่อเกิดเป็นปราณสีทองปกคลุมร่างปีศาจแล้วแกว่งกระบี่ในมือแทงเข้าใส่ปีศาจที่กำลังตรงเข้ามา เมื่อปีศาจเห็นกระบี่ของนางมันเร่งเปลี่ยนทิศทางวิ่งผ่านไปด้านข้างของนางพร้อมกับใช้กรงเล็บที่ทรงพลังข่วนใส่ ปราณปีศาจที่มันปลดปล่อยออกมาทำให้ต้นไม้และพืชพันธุ์รอบข้างเหี่ยวตายเฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าต้นไม้และพืชพันธุ์จะตายก็ต่อเมื่อปีศาจเหล่านี้ต่อสู้ นางเร่งหันมาเผชิญหน้าปีศาจและฟาดฟันกระบี่เข้าใส่แต่ปีศาจกระโดดหลบม้วนตัวและพุ่งเข้าใส่นางพร้อมกับกรงเล็บที่หวังจะตะปบลำคอ นางควบแน่นปราณสีทองให้เป็นเกราะคุ้มกายเมื่อกรงเล็บของปีศาจเข้าปะทะมันถูกเกราะของนางกระแทกปลิวออกไป นางเปลี่ยนเป็นฝ่ายจู่โจมบ้าง นางทะยานตามร่างของปีศาจเก็บกระบี่และเปลี่ยนมาใช้ข่ายพลังสยบปีศาจตรึงร่างของมันเอาไว้เมื่อเข้าถึงตัวมันปราณสังหารปีศาจระดับเก้าปะทุขึ้นที่หมัดทั้งสองข้างเสียงฟ้าผ่าเก้าครั้งซ้อนดังกึกก้องไปรอบทิศ นางชกหมัดทั้งสองข้างเข้าใส่ปีศาจจนทำให้มันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดบนร่างของมันปรากฏหลุมโลหิตสอง แห่ง ตาย หมัดของนางเปล่งแสงสีทองเจิดจ้าตัวอักษรปรากฏก่อนที่นางจะชกหมัดเข้าใส่ศีรษะของมันอย่างรุนแรง อานุภาพของหมัดทะลวงร่างของปีศาจกวาดผ่านทำลายต้นไม้ขนาดใหญ่เบื้องหน้ายามนี้ร่างของปีศาจได้สลายกลายเป็นหมอนหมอกควันจะเหลือก็เพียงแก่นปีศาจขนาดเท่าเมล็ดข้าวที่เปล่งแสงเจิดจ้า นางเร่งคว้าเอาแก่นปีศาจเพราะกลัวว่าปราณที่อัดแน่นภายในจะสลายไปก่อน อ่อนแอจริงๆเฉินเซี่ยงเห็นนางออกกระบวนท่าไม่กี่ครั้งก็ล้มปีศาจลงได้ดูเหมือนปีศาจจะไม่ได้เก่งกาจมากนักเขาอาจกังวลไปเอง นางแข็งแกร่งเกินไปมากกว่าเมื่อครู่นางใช้ปราณศักดิ์สยบปีศาจที่รุนแรงที่สุดจัดการกับมันก็เลยดูเหมือนง่ายซูเหมยเหยากล่าวเจ้าเองก็สังหารมันได้เพราะปีศาจมันค่อนข้างไร้สมอง เสี่ยวลี่จือผ่อนคลายปีศาจพวกนี้ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่นางจินตนาการไว้นางกังวลไปเอง และเมื่อครู่นางคิดว่าเป็นสถาน สถานการณ์คับขันเลยใช้พลังที่แข็งแกร่งที่สุดต่อกรกับอีกฝ่าย แต่ก่อนที่เฉินเซี่ยงจะขยับตัวคนสี่คนก็ปรากฏตัวพวกมันเข้าล้อมนางไว้พวกมันไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นผู้ที่เข้าร่วมการคัดเลือกผู้นำวิหารสยบปีศาจ สี่คนนั้นแบ่งเป็นสองทีมทีมหนึ่งเป็นของวิหารเพลิงพระเจ้าอีกทีมเป็นคนของลัทธิปีศาจ สมแล้วที่เป็นมือขวาของจักรพรรดินีบุผาไม่นานเจ้าก็ได้แก่นปีศาจมาครอง เจ้าคงสังหารผู้ติดตามไปแล้วแต่ก็ดีพวกข้าจะได้ไม่ต้องลงมือเองคนของลัทธิปีศาจยิ้มอย่างเย็นชา พวกเจ้าคงมาเรื่องเมล็ดพันธุ์สินะ นางคาดเดาได้ถูกต้อง จึงกล่าวเย้ยหยันพวกเจ้าคิดจะจับตัวข้าเพื่อขู่ท่านเจ้าวังเหรอ คนผู้หนึ่งกล่าวขึ้นอย่างเราสี่คนคงจับเจ้าไม่ได้แต่ท่านนี่หลักก็ได้แน่ ขณะกล่าวมันก็เอาตาข่ายสีทองออกมาแล้วเหวี่ยงใส่นางนางกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดร่างทรุดลงกับพื้นสีหน้าบ่งบอกถึงความเจ็บปวดเพราะที่ตาข่ายมีสายฟ้าอยู่ ชิลลี่ตาข่ายศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าดีจริงๆคาดไม่ถึงว่าจะจัดการนางได้เร็วขนาดนี้คนของลัทธิปีศาจยิ้มพลางกล่าว ชิลลี่คือคนของวิหารเพลิงพระเจ้าที่บ่มเพาะเสรินเต้าในมือของมันมีลูกกลมอยู่หนึ่งลูกมันถ่ายปราณเข้าไปภายในเพื่อใช้ควบคุมตาข่ายทองคำเสี่ยวลี่จือขบฟันแน่นเพื่อทนความเจ็บปวดสมบัติศักดิ์ของพวกมันไม่ธรรมดาอีกอย่างตาข่ายทองคำนี้ก็เป็นสมบัติขึ้นชื่อของวิหารเพลิงพระเจ้า นางคาดไม่ถึงว่าวิหารเพลิงพระเจ้าจะจัดการนางด้วยวิธีนี้ที่สำคัญฉินลี่ยังใช้พลังเทพที่ทรงพลังกับนาง นางแอบสิ้นหวังเพราะนางคิดว่าเฉินเซี่ยงคงไม่ช่วยตั้งแต่ทั้งสี่คนนี้ปรากฏตัวเฉินเซี่ยงคงหนีไปแล้ว แต่เขายังไม่ไปเขายังคงกำลังรอโอกาสอยู่ ชินลี่เสินเต้าของเจ้าทรงพลังกว่าผู้ที่มีพรสวรรค์ของลัทธิปีศาจเราซะอีก เจ้ามีพรสวรรค์อันไร้ที่สิ้นสุดอีกไม่นานเจ้าคงบรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์คนของลัทธิปีศาจประจบเอาใจ ชินลี่ยิ้มเล็กน้อยมองเสี่ยวลี่จือที่นอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดแบมือออกแล้วกล่าวเมื่อครู่ข้าใช้สายฟ้าตอนนี้มาลองเพลิงดูบ้าง ขณะที่มันกำลังจะลงมือจู่ๆมิติกลับผันผวนลูกกลมในมือของมันหายไป เฉินเซี่ยงที่อยู่ไกลออกไปใช้กฎแห่งมิติชิงลูกกลมในมือชินลี่มา เป็นพลังพลังมิติทรงพลัง สีหน้าของชินลี่แปรเปลี่ยนอัปลักษณ์พวกมันทั้งหมดหันมองไปรอบทิศแต่เมื่อหันกลับมาเสี่ยวลี่จือและตาข่ายทองคำได้หายไป เฉินเซี่ยงอุ้มเสี่ยวลี่จือไว้เมื่อครู่เขาปลดตาข่ายทองคำออกให้นางเมื่อเห็นสภาพที่อ่อนแอและอิดโรยของนางเขาจึงตกตะลึงกับอานุภาพของตาข่ายทองคำเป็นยังไงบ้าง เฉินเซี่ยงสัมผัสใบหน้าของนางเบาๆทำให้นางมองเขาอย่างขุ่นเคืองหากไม่เพราะเฉินเซี่ยงช่วยนางไว้เมื่อครู่นางคงคิดสั้นไปแล้ว ร่างกายของนางอ่อนแรงไร้กำลัง นางได้รับบาดเจ็บสาหัสตาข่ายทองคำสร้างความเสียหายให้ตันเถียนของนางอย่างร้ายแรงเฉินเซี่ยงจึงกอดนางไว้เพื่อให้นางพักรักษาตัว น่าจะเป็นฝีมือของจักรพรรดิสวรรค์ร้อยบุปผาคาดไม่ถึงว่านางยังไม่ได้สังหารมัน ชินลี่กล่าวอย่างขุ่นเคืองเด็กนั่นมีพลังมิติแข็งแกร่งยิ่งมีเพียงมันเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ เร็ว รีบไปหาตัวมัน มันน่าจะอยู่แถวแถวนี้ เฉินเซี่ยงขอให้หลงเสวียอีแผ่พลังเทพของนางปกคลุมร่างของเขาและเสี่ยวลี่จือไว้เพื่อลบเลือนตัวตนของเขาและนางให้หายไปทำให้คนอื่นๆมองไม่เห็น ซ่อนตัวดีๆนะข้ายังไม่ฟื้นฟูตอนนี้อย่าเพิ่งลงมือ เสี่ยวลี่จือลืมตาขึ้น นางเห็นเฉินเซี่ยงกำลังจะลงมือจึงเร่งห้ามเอาไว้ แต่จู่ๆเฉินเซี่ยงกลับจับมือของนางจนทำให้นางตกใจเจ้าจะทำอะไร ข้าจะดูอาการบาดเจ็บเจ้า เฉินเซี่ยงสัมผัสข้อมือนางและใช้พลังเทพเข้าสำรวจอย่าต่อต้านผ่อนคลายไว้ นางหอบหายใจด้วยความโกรธเพราะเมื่อครู่เฉินเซี่ยงสัมผัสใบหน้านางอุ้มนางและตอนนี้ยังสัมผัสมือของนางนี่เป็นครั้งแรกที่นางถูกบุรุษสัมผัสกายแบบนี้และที่สำคัญตอนนี้มือของเฉินเซี่ยงก็โอบประคองสะโพกของนางอยู่ด้วย ผ่อนคลายได้แล้วข้าจะช่วยให้เจ้าฟื้นฟูได้เร็วขึ้นเฉินเซี่ยงกล่าว นางสูดหายใจลึกและไม่ขัดขืนเฉินเซี่ยงอีก นางหลับตาและปรารถนาที่จะออกจากสถานที่แห่งนี้เร็วๆและลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ อาการบาดเจ็บร้ายแรงมากกว่าจะหายคงเป็นเดือนเฉินเซี่ยงหัวเราะตาข่ายทองคำทรงพลังมากแต่ตอนนี้มันเป็นของข้าแล้ว อย่าได้คิดฉวยโอกาสกับข้าไม่งั้นข้าจะตายไปพร้อมกับเจ้าเมื่อเห็นรอยยิ้มของเฉินเซี่ยงนางเริ่มเป็นกังวล เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวขอบคุณที่เตือนไม่งั้นข้าคงคิดไม่ได้ นางขุ่นเคืองก่อนหน้านี้นางเคยกล่าวกับเฉินเซี่ยงแบบนี้ตอนนั้นนางเกลียดเขาทุบตีเขาอย่างรุนแรงแต่ตอนนี้นางคิดว่าสมองของจักรพรรดิสวรรค์ร้อยบุปผาคงได้รับการกระทบกระเทือนเพราะเขากลับกลายเป็นคนดีและช่วยเหลือนางหากนางตกอยู่ในกำมือของพวกมันชะตากรรมคงยากจะกล่าว เฉินเซี่ยงนำดอกไม้ที่ดูราวกับสลักขึ้นจากหยกออกมา นางตกตะลึงทันทีที่เห็นเพราะนอกจากดอกไม้ชนิดนี้จะงดงามนางยังรู้จักมันเป็นอย่างดี นี่ดอกมังกรหยก นางตกตะลึง นางเห็นดอกไม้ที่มีรูปร่างเป็นมังกรและเกล็ดของมังกรก็งดงามมาก ใช่ ใช่ มันจะช่วยให้เจ้าฟื้นฟูได้เร็วขึ้น เฉินเซี่ยงเด็ดกลีบดอกออกกลีบหนึ่งจากนั้นนำไปจ่อที่ริมฝีปากน้อยๆของนาง เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว นางแค่นเสียงออกมาแต่ก็ยอมอ้าปากยามนี้นางงดงามมากๆเสียจนเฉินเซี่ยงอยากจูบแต่ไม่กล้า ข้าจะรีบฟื้นฟู นางกล่าวอย่างอ่อนโยน ขอบคุณ ฮ่าฮ่าตอนนี้รู้หรือยังว่าทำไมข้าถึงใช้ชื่อจักรพรรดิสวรรค์ร้อยบุปผา เพราะในสายตาข้าดอกมังกรหยกไม่นับเป็นอันใด เฉินเซี่ยงโม้ นางแค่นเสียงและหลับตาเฉินเซี่ยงวางร่างนางลงพิงไว้กับกิ่งไม้ขนาดใหญ่เพื่อให้นางดูดซับดอกมังกรหยก เจ้าต้องจับตัวฉินลี่และชายชุดดำให้ได้ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างจริงจังข้าจะใช้ประโยชน์จากพวกมัน ใช้ประโยชน์ นางกล่าวถามด้วยความสงสัย เจ้าอยากได้สมบัติของพวกมันเหรอ แต่อุปกรณ์เก็บของของพวกมันเป็นชนิดที่จะพังไปพร้อมกับเจ้าของ ชินลี่คือผู้บ่มเพาะเสินเต้าคนสำคัญของวิหารเพลิงพระเจ้า ส่วนชายชุดดำอีกคนเป็นคนของลัทธิปีศาจข้าอยากรู้ว่ามันมาวิหารสยบปีศาจทำไม เฉินเซี่ยงกล่าว ลัทธิปีศาจจริงเหรอ นางขบฟันกล่าวลัทธิปีศาจ ข้าไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้แน่ เฉินเซี่ยงพยักหน้า ตอนนี้ลัทธิปีศาจคงเตรียมการอะไรสักอย่างอยู่พวกมันน่าจะต้องการเมล็ดพันธุ์ของจักรพรรดินีบุปผา นางเริ่มตระหนักว่าเฉินเซี่ยงไม่ธรรมดาโชคดีที่เขาดีกับนางไม่งั้นนางคงตกหลุมพรางของเฉินเซี่ยงไปแล้ว เจ้าไม่อยากได้เมล็ดพันธุ์นั่นเหรอ นางกล่าวถาม ถ้าข้าเอาเจ้าไปต่อรองจักรพรรดินีบุปผาจะยอมมอบให้ข้าหรือเปล่าล่ะ เฉินเซี่ยงยิ้ม ข้าไม่รู้ นางส่ายหน้า ท่านเจ้าวังดีกับข้ามากแต่เมล็ดพันธุ์นั้นก็สำคัญกับท่านเช่นกันแต่ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจยังไงข้าก็จะไม่ตำหนิท่าน นางเลี้ยงข้ามาตั้งแต่เด็กปฏิบัติกับข้าเหมือนน้องสาวแท้ๆ เฉินเซี่ยงคงไม่จับนางไปแลกเปลี่ยนกับเมล็ดพันธุ์นั่นเพราะแค่เขาเอ่ยปากจักรพรรดินีบุปผาต้องคืนให้ ในเมื่อข้าช่วยเจ้าแล้วเจ้าก็ต้องตอบแทนข้าเฉินเซี่ยงกล่าว แน่นอน นางไม่สบายใจ นางมองเฉินเซี่ยงพลางกล่าว เจ้าอยากให้ข้าตอบแทนยังไง หรือเจ้าจะสังหารข้า เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวในเมื่อเจ้าพูดถึงขนาดนั้นข้าจะเริ่มละนะ การตอบแทนของเจ้าคือการยอมรับเงื่อนไขของข้าสาม ข้อ หากข้าทำได้ข้าจะทำบอกมาได้เลย นางเตรียมตัวสำหรับการแก้แค้นของเฉินเซี่ยง ข้อแรกต้องไว้ชีวิตฉินลี่และชายชุดดำนั่นข้อที่สองเข้ายังส่วนลึกของที่นี่กับข้าเพราะข้าต้องการแก่นดวงดาวส่วนข้อที่สาม ข้ายังคิดไม่ออกเอาไว้ข้าจะบอกอีกที เรื่องระหว่างข้ากับเจ้าเจ้าต้องเก็บไว้เป็นความลับถึงจะเป็นจักรพรรดินีบุภาก็ห้ามบอก เฉินเซี่ยงกล่าว ไม่มีปัญหา นางกล่าวตอบทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ